ลงไปข้างล่างดิลงไปลงไป เออนั่นแหละ ทำตัวดีๆแล้วจะให้กินถั่ว อืม ดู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  อร่อยมากไหม อ่ะ นี่หมากินถั่ว กินทุกอย่างที่คนกินเหรอบุญรอด อืม เหลือเกินนะเราอะฮะ อ่ะลูกรอรอก่อนลูกโอ้ยเป็นเด็กดีด้วย นั่งรอสงบเสงี่ยมหล่นแล้วหล่นแล้ว ไหนไหน นั่งดีๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆไปนั่งดีๆก่อนอืมอืมอืม คือไม่ให้คนกินเลย ถั่วมาหนูกินอย่างเดียวเลย อืมอืม ถั่วต้ม พอยัง ยัง อ่ะไปอีก พอนะ พอยัง พอยังลูกไออ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค อืมอร่อยล้ำ ถั่วเกาลัด แต่ละอย่าง พอยัง พอยังคะ อ่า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 กินอีกกินอีก ไม่เหลือให้กินเลย พอยังลูก ยังอีก อ่ะอ่ะอ่ะ อย่าอย่าไป บุญรอด พอยังลูก เอาอีกเหรออ่ะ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  อืม ข้าวเคิร์ไม่กินเหรอ อ่ะหนูหนูหนูหยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลย หยุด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  อือหืออือหือ อือหืออือหืออือหือ อ่ะนะ หือ จะหมดแล้วนะ หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วโอ้ย <laughs> หมดแล้วเด้อหมดแล้วเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้อ้าย มีการเหยียบรถด้วยอ้ายยาอ้ายยาอ้ายยา